สวัสดีค่ะ เอิ้นสิพามาเก็บเห็ดขอนขาวเด้อจ้ะ เบิ่งเพิ่นถูกแดดเนี่ย ไปตัดดูต้นเนาะ เก็บกันเลยเนาะจ้ะเนาะ หลายอยู่จ้ะ มีอยู่สามขอนเนาะ อันในสวนเอิ้นเพิ่นก็มี เอาไปไว้ซุปเนาะจ้ะ โอ้ย แซ่บเลยนี่ อันอยู่นี่เพิ่นอัน โอ้ย ขอโทษเด้อจ้ะ พุ่นนะ เพิ่นออกเนาะ เพิ่นบ่มีเห็ดบดเด้อจ้ะ เห็ดขอนขาวนี่หลายคัก อาจสิมีเนาะจ้ะ แต่ว่าเอิ้นบ่ได้อัน ไปทางที่ว่าขอนอีหยังเกาะ ขอนไม้ที่เพิ่นออกแหม มันออกขอนอีหยังเกาะฮะ <laughs> เอิ้นก็บ่แน่ใจเนาะจ้ะ โอ้ย พามาเก็บเห็ดแล้วได้บัดนี้ <laughs> โอ้ย ขอโทษเด้อ เดี๋ยวก่อน เอิ้นยับเข้าไปใกล้ๆ ก่อนเด้อจ้ะ อันที่เป็นควันสุมองสุมองอยู่นี่ อันเอิ้นจุดไล่ยุงเด้อจ้ะ ยุงเพิ่นหลายเนาะจ้ะ พาเก็บเห็ดแล้วได้บัดนี้ <laughs> อย่าไปซีเรียสเด้อจ้ะ เอิ้นจนเอิ้นยังบ่ซีเรียสเลย <laughs> ม่วนๆ ไปกับเอิ้นโลด นี่จ้ะ โอ้ย ถ่ายอีหยังเอิ้นก็มักถ่ายไกลๆ เนาะจ้ะ มันเห็นทีดีเอิ้นว่า <laughs> โอ้ย ขอโทษเด้อ เห็นแต่หลังมือเนาะจ้ะ <laughs> หลังมือดำๆ <laughs> โอ้ย ไปต่อขอนใหม่เนาะจ้ะ เอิ้นสิพาย่างเด้อ โอ้ย อย่าเมาหัวเด้อ อันนี้ เอิ้นจุดอันนี้ไหมจ้ะ อันนี้อัน กันยุงเด้อ กันยุง นี่ พาย่างเด้บัดนี้ อันพาเฮ็ดหยังบุบัดนี้ นี่ อีกจุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ มันก็สิฮกแน่เนาะจ้ะ คู่เทื่อเพิ่นออกหลายหลาย เอิ้นนำบ่ค่อยได้มาเบิ่งเพิ่นเนาะ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ เอาไปซุปเนาะจ้ะ เพิ่นสิออกแก่แหน่จักหน่อย เอิ้นบ่มีเวลามาเบิ่งเพิ่นเนาะนี่ งามอยู่ <laughs> เอิ้นหาพาเก็บอันเห็ดขอนขาวเลยได้บัดนี้ นี่จ้ะ โอ้ย เนาะ อันเพิ่นเฒ่าถิ่มก็มี เป็นตาเสียดาย คู่เทื่อเอิ้นเก็บอยู่ผู้เดียวเด้นี่ เห็ดอันนี้ อัน ไปเบิ่งใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อันนี้เพิ่นเหี่ยวแดดเด้อจ้ะ เอิ้นเอาไปแช่น้ำให้จังสุก เนาะ อันเอิ้นเห็นไว้แล้วล่ะเมื่อเช้านี่เพิ่นตุ่มๆอยู่จ้ะ โอ้ย <laughs> โอ้ยเห็นอยู่บ่เนาะ <laughs> เอ้ยขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะ อันเอิ้นมาจากอันหาหน่อไม้แล้วก็มาป่าหญ้าเนาะจ้ะอัน บ่ได้เฮ็ดกับข้าวอันสู่พี่น้องกินเด้อมื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เดี๋ยวสิพาไปอัปเดตเบิ่งดอกว่าป่าหญ้าฮอดไสแล้วอันถางหญ้าน่ะแหม เพิ่นนุ่มๆอยู่ได้เมื่อเช้านี่เอิ้นเห็นเพิ่นจู่ๆอยู่เนาะจ้ะ บัดอัน พอตกมาแรงมาเบิ่งเป็นว่าบาน โอ้เร็วเนาะเฮ็ดนี่แหม โอ้ย แข็งแดดอันนี้ก็นุ่มๆอยู่จ้ะดูต้นเพิ่น อันนี้เอิ้นบ่ได้ปลูกเด้อจ้ะอันขอนมักม่วงเนาะ พาเก็บเห็ดอะไรได้บัดนี้ <laughs> ม่วนไปกับเอิ้นรถเด้อ <laughs> นุกเด้อเอิ้น แหงแดดเด้อนี่อันเมื่อเช้านี่เพิ่นตุ่มอยู่เด้อจ้ะเอิ้นเห็นเนาะ เพราะว่าอยู่ในบ้านเอิ้นนี่แหละ อันนี้เพิ่นก็สิเหี่ยวแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเหี่ยวแดด <laughs> เอาไปละเอิ้น <laughs> โอ้ยแล้วก็เนื้อไงขอนกันนะผ้าไงขอนก็โอ้ยจุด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  <laughs> โอ้ยเห็ดหยังกะโอเนาะจ้ะ โอว่าละเอิ้น <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวพาไปอัปเดตสวนเนาะ อันนี้จัดสวนเอิ้นอันเอิ้นกับมาเอาหญ้าจังซี่ล่ะค่ะที่ว่าเอิ้นบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องกินเนาะจ้ะมื้อนี้ อัน ต้นข่าหลายคักเด้ออันตะไคร้ข่าเต็มหมดละ นี่ล่ะเอิ้นมาเอาหญ้าเหลืออีกนิดนึงก็สิเสร็จแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวอัน มื้ออื่นถ้าสิไปเอาพุ่นละอัน ไอ้สวนผักพุ่นเนาะอันนี้คือสวนมักฮุงเด้อจ้ะบ่แม่นสวนผักเด้อ <laughs> คนละอย่าง <laughs> มักฮุงนี่อันเป็นมักฮุงอันหลายสายพันธุ์เด้อจ้ะ อันนี้ พันธุ์อิหยังบุเอิ้นก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าอัน อามาให้มานี่ อันทั้งเทิงอันเป็นฮอลแลนด์ แล้วก็ทั้งพูนนั้น ทั้งวุ่น เป็นพันธุ์ต่ำเนี่ย อันค่าเอิ้นหลายบ่10ก็ก่อบ่ได้เพิ่นยาวไปพูนเนาะแล้วก็ตะไคร้เนาะ อันถ้าจังใดคลิปนี้เอิ้นก็จะไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ คิดถึงพี่น้องเด้นี่ก็เลยไม่เฮ็ดคลิปสั้นๆเก็บเห็ดขอนขาวเนาะ ไปเบิ่งเห็ดกันเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเห็ดเอิ้นเนาะ กินผู้เดียวเหลือกินดอก อันเอิ้นว่าเนาะ เพิ่นก็หลายอยู่นะ เครื่องตะกร้าอยู่ดอก กินคนเดียวเนาะจ้ะ ถ้าจังใดคลิปนี้เอิ้นก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เอิ้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นนำแหน่เด้อค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิ้นเนาะจ้า เอิ้นฮักพี่น้องเด้อจ้า หวัดดีค่ะ